P แปดสิบ นะคะ ทานก่อนนอน สอง ชั่วโมงค่ะ วันละแค่รอบเดียวนะคะ ทานได้ สามสิบ คืนค่ะ ขวดนี้ สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะ ตอบโจทย์ลดความดันค่ะนะคะ ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อต่อเอ็นกระดูกนะคะ ทำให้หลับลึกหลับดีแบบมีความสุขค่ะ P แปดสิบ นะคะ วันละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก่อนนอน สอง ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณเหมือนยาอายุวัฒนะนะคะ สรรพคุณเทียบเคียงคล้ายยานะคะ ในศาสตร์ตำราจีนนะคะ ใช้ในการรักษาจักรพรรดิในสำนักพระราชวังค่ะ Cholly กินเป็นสูตรลับสาว สองพัน ปีนะคะ ก็จะจิบกินก่อนนอน รสชาติหอมมาก หอมลำไยอบแห้งนะคะ นะคะ อืม รสชาติอร่อย อร่อยค่ะตัวนี้นะคะ จิบนะคะ อืม P แปดสิบ นะคะ ทานก่อนนอน